จังหวัดหนองคายสักการะองค์พระธาตุกลางน้ำก่อนออกพรรษา พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว แห่สักการะและห่มผ้าองค์พระธาตุกลางน้ำ จุดลอยเถ้าอัฐิหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก่อนออกพรรษากันอย่างคึกคัก จนทำให้เรือที่ให้บริการต่อคิวสักการะพระธาตุกลางน้ำ หรือต้องเข้าสักการะพร้อมกันหลายลำ เพื่อจะรับพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่รอขึ้นเรือไม่ให้ต้องรอนานเกินไปภายใต้มาตรการความปลอดภัย โดยให้ผู้ที่ลงเรือใส่เสื้อชูชีพทุกคน บรรยากาศการทำบุญและท่องเที่ยวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก่อนออกพรรษาที่จังหวัดหนองคายกลับมาคึกคัก พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาทำบุญไหว้พระที่จังหวัดหนองคายกันเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่เดินทางกันมาเป็นครอบครัวและเป็นกลุ่มญาติพี่น้อง มาทำบุญไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนออกพรรษา ที่คึกคักเป็นพิเศษ แม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนจัดและมีลมแรงคือ ที่องค์พระธาตุกลางน้ำที่จมอยู่ในแม่น้ำโขงที่ชุมชนวัดธาตุในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่งเป็นจุดที่มีพิธีลอยอังคารเถ้าอัฐิหลวงพ่อคูณ ก็คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าและตลอดทั้งวัน มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะจากจังหวัดในภาคอีสาน เดินทางมาสักการะขอพรห่มผ้าพระธาตุกลางน้ำ และลอยอังคารเถ้ากระดูกญาติพี่น้อง ซึ่งขณะนี้น้ำโขงมีระดับต่ำ ทำให้พระธาตุกลางน้ำโผล่พ้นน้ำแล้วกว่า สอง เมตร ให้สักการะอย่างใกล้ชิด ภายใต้มาตรการความปลอดภัย โดยให้ผู้ที่ลงเรือสวมใส่เสื้อชูชีพทุกคน จากการที่มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว เดินทางมาสักการะพระธาตุกลางน้ำอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ทำให้บางครั้งเรือที่ให้บริการต้องรอคิว เพื่อนำพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว เข้าไปสักการะขอพรและห่มผ้าองค์พระธาตุกลางน้ำ หรือต้องเข้าพร้อมกันครั้งละ สองถึงสาม ลำ เพื่อพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่รอคิวต่อไปจะได้ไม่ต้องรอนาน นอกจากนี้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวยังได้สักการะพระธาตุล่าหนอง หรือพระธาตุกลางน้ำองค์จำลอง ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงใกล้กันกับพระธาตุกลางน้ำ และบางครอบครัวยังได้ปล่อยเต่าปล่อยปลาเพื่อสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณอีกด้วย จุมพลสายแววข่าว สุภาพ Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน